อ่าก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม LOUIS GAMER นะครับ วันนี้ผมจะมาอัดเกมมาครับกันนะพอดีนะไม่อัดไปแล้วฮะแต่ไม่เผอิญนะครับ ควยนะฮะเพราะว่าขอขอนิดนึงฮะแม่งนั่นนะ มันอะไรวะ มันดับใช่ไหมแล้วไอเนี่ยที่ตัวอัดแม่งก็หายไป แล้วอือหืออัดเมื่อกี้โอ้โหยังดีเลย อ่ะก็จะมาเล่นใหม่เลยนะเราจะไม่เล่นใหม่แบบเพิ่งสร้างบ้านเมื่อกี้เอง ถ้าบ้านหายนะ รับผิดชอบ นี่บ้านผมนะ เราสร้างเสร็จก่อนนะตัดตัดไป อ้าว ก็มืดแล้ว แดกไก่ก่อน เงียบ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  มันไม่เลยนะ กินไก่กันนะ นี่ อ้าว เอาไว้นิดนึงมันจะได้มีสีสัน อือหือบ้านมืดสงสัยต้องมี monster บ้านแน่นอน เราต้องให้เขาย่องครับเพราะว่ามี monster เยอะมากข้างนอก เพราะเราเพิ่งเป็นแค่เป็นเทรนเนอร์ที่ฝึกหัดมา เพราะหัวหน้า ด็อกเตอร์โอกิโดะเขาให้สั่งเรามาออกเดินทาง ไม่เกี่ยวเลยนะครับมันไม่เกี่ยวเลยพูด ผมพูดได้นะคะไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยว แต่ไม่เกี่ยวนะเป็นมุมมันเกี่ยวฮะ เกี่ยวในเรื่องอะไรไหมครับผมจะบอกนะครับ ถ้าเราสมมติว่าเราเจอมุมครับเราทำไงครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับเพราะว่าแมงมุมอ่ะ เวลามันจะว่ายน้ำใช่ไหมครับมันจะช้าใช่ไหม นั่นแหละวิธีการผมนะฮะ อือหือ อือหือชัดเจนฮะไม่มีทางให้กูขึ้นเลย โอ้ย กูไม่จะบ้าตาย ทางไม่มีให้กูขึ้นเลยขึ้นนะไม่ให้กูขึ้น ถ้าผมมีเพื่อนเล่นนะผมจะเล่นให้เลยนะ แต่สมัครเซิร์ฟมันมันเป็นอะไรไม่รู้มัน bug นะฮะเกี่ยวคนด้วยเข้าเยอะ แล้วคนเข้าไม่ก็สมัครไม่เป็นด้วยนะ ผมผมตอนแรกผมก็สมัครไม่เป็นหรอก เอ้ยตอนแรกเอ้ยสมัครปุ๊บเออมันจะเล่นได้ไง แต่พอมารู้โอ้ไม่ต้องสมัครนี่ว่า นะครับ ผมก็จะไม่ได้รับเพราะว่า เล่นแล้วครูไม่ค่อยเล่นเลยนะครับ อุ้ยไอไอไอซอมบี้ยา จะตัดไม้สร้างบ้านเออคิดถึงบ้านบ้านบ้านข้า บ้านข้ารีบเดินอีกเฮ้ย รอว่าเขาตัดได้บินครับ อย่าอย่าอย่านะ ไม่เข้ามา ฟาดเลย เดี๋ยวต้องร้อยชาติก่อนนะไม่ได้ไม่ได้ เราหิวแล้วมันจะหิวไหมเนี่ยโอ้ย รอครับ อือหือรอนานมากเลย ถ้าถ้าเกิดจะช้าเนี่ย งั้นก็ตัดต่อไปนึงนะครับ พอดีผมก็ได้เพิ่งมาแน่ นี่นะครับผมก็เพิ่งออกมาดูดูหัวใจครับ อีกหนึ่งครับถ้าโดนนี่ก็ตายเลยใช่ไหม น่าจะตายเลยครับถ้าโดนนี้โดนลูกธนูเจาะ ต้องระวังระมัดระวังซอมบี้มากครับ หมูหมูหมูอะ เมื่อกี้คือหมู หมูจ๋าอยู่ไหน เฮ้ยจะไม่พ้นข้าหรอก มานี่จะฆ่ามึง มานี่ นี่จะฆ่ามึง ท่านผู้ชมครับดูครับ ดูครับผมดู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  ไม่มึงจะให้กูอยู่ อยู่บนโลกนี้ใช่ไหมมึงจะอยู่เดียวใช่ปะ ได้ เป็นไงกูก็จะเลิกกับมึงด้วยมา กูอยู่บนบ้านอย่างเดียวกูออกไปไหนแล้ว ผมก็ตัดต่อเหมือนเดิมนะเออครับท่านผู้ชมครับผมก็เพิ่งคิดได้ ผมไม่มีของที่ จำเป็นฮะ ก็ร้อนมันข้าวนี่เออเราเราไม่มีของจำเป็น แต่มีแต่จำเป็นแล้วเออไม่โดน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 นะ ไม่ตายเออนี่ครับผมไม่มีของอะไรที่จำเป็นแล้วนะ แล้วบ้านตัวอยู่ไหนอะ ใช่ใช่แล้วบ้านกูอยู่ไหน เห็น skeleton โดนฆ่านะผมก็จำได้บ้านผมอยู่ตรงนี้ ว่าไม่ใช่แล้วบ้านไม่ใช่นะ บ้านอยู่ริมแม่น้ำนะ ตรงนู้นเลยนะจำได้นะ มันน่าจะมีแผนที่นะ เออเราจะรู้ว่าบ้านเราอยู่ตรงไหนตรงไหน งง เออแผนนี้ก็ดีนี่ว่า ดูดูครับดูครับแผนนี้ก็ดีนะครับดู เออสร้างใหม่ดีกว่าไม่อยู่ที่ไหนละซอมบี้เยอะ เราสร้างใหม่ได้นะไม่ต้องกลัว เพราะว่าผมไม่ เพราะผมไม่เดือดร้อนค่าบ้านนะเพราะว่าผมจะสร้างใหม่ เออที่นี่ก็มีดีนะ แต่เราก็อยู่แม่ริมแม่น้ำนะอยู่ตรงพื้นดินดีสุดแล้ว เออ เออดีดีดี อยู่บนนั่นเลย ชึบชึบชึบ แล้วมีหมูมีหมาไหม ใครเกียนยังไหม เออครับตรงนี้แหละ แจ่มครับแจ่มแจ่มเลยแจ่มเลยแจ่มเลยครับแจ่มจันครับ ไม่เกี่ยวกัน เออ แต่มันหิวอ่ะ มันหิวตาย ก็กดตอบแป๊บนึงนะ เอา เอาก็เสร็จแล้วก็ด้วยอ้าวก็เสร็จแล้วกันนะเอ้ย โอ้ยไม่ผิดตลอดเลยวะก็เสร็จแล้วกันด้วยนะครับผมก็นี่นะบ้านผมนะ โอ้ยนี่นะโอ้ยหิวจะแล้วหิวจะตายแล้ว ครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็มีแค่นี้แหละก็บ๊ายบาย